การ add เข้า library มันก็มี หลายวิธี อันนี้ผมมาแสดงวิธีที่ผมพอพาทำได้ก็แล้วกัน ถ้าอันนี้เราวาดเสร็จแล้วเราก็ปีนะ ปีแล้วก็ไปคลิกขวา แล้วก็ library แล้วก็ new library นะครับ ตั้งสร้างโฟลเดอร์นะครับ relay re เนาะ relay ครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์มานะครับ เราก็จะ add ตัวที่เรา relay สามสิบ ลงโฟลเดอร์ re ที่เราสร้าง ครับ สามสิบ แอมป์ โอเคนะครับ กดโอเค ครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ ก็ เราลากออกมาใช้ได้เลย นะครับ ก็ พอได้พอได้เก็บ library ครับ มันมีหลายวิธีเอาง่ายๆแบบนี้ก็พอ